สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับก็ไม่ได้มาทำคลิปแยกเดี่ยวๆแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่เราก็จะทำเป็นช่วงของการตอบถามตามโพสต์เป็นการตอบคำถามลูกค้านะครับแล้วก็ช่วงเขาแอบถามแอดนะครับก็ ท่านผู้ชมก็ได้รับชมรับฟังไปหลายตอนหลายคลิปแล้วด้วยกันนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตมาทำเรื่องแยกนะครับเพื่อให้ความรู้กับทุกท่านนะครับอย่างที่เคยทำมาจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้ก็อาจจะมีเคยพูดไปบ้างระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ ยังมี ลูกเพจหรือเกษตรกรหลายๆท่านยังไม่เข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับก็เลยต้องเอากลับมาพูดอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อลงรายละเอียดแล้วก็ชี้ชัดยกตัวอย่างให้เห็นถึงปัญหานะครับเพราะว่าท่านจะใช้ยาได้ดีขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องอะไรนะครับวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่อง หัวใจหลักของการฉีดพ่นยาให้ได้ผลดีนะครับให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ที่มาที่ไปที่ต้องพูดแบบนี้นะครับจริงๆอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วก็ยังมีคนเข้าใจผิดเยอะนะครับแต่โดยปกติเราก็จะมีหลักนะครับลองเข้าไปหาคลิปเก่าๆผมดูนะครับหลักของการใช้ยาก็คือหลัก4ถูกด้วยกันนะครับก็คือ1นะครับถูกพืช2ถูกอัตรา3ถูกเวลาและ4ถูกวิธีการใช้นะครับประมาณนี้นะครับ4หลักถูกต้อง จริงๆแล้วเราก็น่าจะพอนะครับแต่ก็ยังมีคนไม่เข้าใจแล้วก็ละเลยนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่า ซื้อยาเนี่ยก็จะมีคำถามมีอยู่แค่ใช้ได้กี่ถัง ผสมน้ำได้เท่าไหร่ก็จะมีคำถามแบบนี้มาถามผมตลอดนะครับจริงๆแล้วคำถามนี้ถูกต้องไหมก็ถือว่าถูกแต่ยังไม่ถือว่าถูกต้องทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะไปยึด โยงแค่ ยาต่อพื้นที่ต่อน้ำอย่างเดียวนะครับควรจะยึดพื้นที่เป็นหลักนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกครับเรายึดพื้นที่ที่เราจะฉีดเป็นหลักว่ามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่อยมายึดโยงเกี่ยวกับอัตราน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาก็จะระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าข้างฉลากเนี่ยส่วนใหญ่1ไร่เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยประมาณ 60-80 ลิตรนะครับผมให้ยึดที่ 80 ลิตรแล้วกันนะครับเพราะส่วนใหญ่นะครับก็ เข้าใจง่ายๆก็คือ1ไร่เนี่ย20 ลิตรเนี่ยเป้ที่ท่านฉีด20 ลิตรเนี่ยควรจะฉีดประมาณ4เป้มาพอพูดอย่างนี้ปุ๊บทุกคนก็จะบอกโอ้ยมันฉีดเยอะไปหรือเปล่า2เป้ก็เสร็จแล้วเป้เดียวก็พอหรือ3เป้ก็พอมั้งไม่ต้องถึง4เป้อันนี้คือเป็นหลักก่อนนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ต่อมาคราวนี้ หลักสำคัญเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยหรือบ้านเราเนี่ย ฉีดยาเนี่ย ได้พื้นที่เท่าไหร่ต่ออะไรต่อถัง20 ลิตร หรือ200 ลิตรหรือจะ16 ลิตรหรือมากกว่านั้นนะครับเราต้องรู้ว่า ถังที่เราใช้นั้นน่ะมันได้พื้นที่เท่าไหร่นะครับมันจะมาเข้าใจยึดโยงกับหลักของ AI หรือความเข้มข้นของยานะครับของเนื้อยาที่ลงต่อพื้นที่ตรงนี้เป็นหลักสำคัญนะครับคราวนี้ อย่างเช่นยกตัวอย่างแล้วกันวันนี้เราจะยกตัวอย่างให้เห็น4ยาด้วยกันเช่นยาฆ่าหญ้านะครับยาคุมหญ้ายาฆ่าหญ้านะครับหรือจะเป็นกลุ่มยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าแมลงนะครับเดี๋ยวก็จะพูดให้ฟังแล้วก็จะเป็นพวกยาเชื้อราฆ่าเชื้อรานะครับหรือจะเป็นกลุ่มปุ๋ยฮอร์โมนอาหารเสริมนะครับก็จะมีหลักการที่ คล้ายคลึงกันแต่แตกต่างกันเล็กน้อยเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆอย่างเช่นนะครับยาตัวนี้แล้วกันนะครับเขาเขียนไว้ว่าหลังฉลากนะครับเขียนไว้ ตัวนี้เป็นยาคุมฆ่าในข้าวโพดนะครับฉีดทับท่วงข้าวโพดประมาณ 7-14 วันนะครับทั้งฆ่าทั้งคุมนะครับตัวนี้เขาเขียนไว้เลย500มิลลิลิตรหรือ500ซีซีนะครับต่อน้ำ80 ลิตรบนพื้นที่1ไร่ใช่ไหมมันจะเข้ามาสู่หลักการที่ผมจะแนะนำก็คือว่าเขาบอกว่า500ซีซีต่อ1ไร่แสดงว่ายาขวดนี้มี1ลิตรใช่ไหมครับ500ได้1ไร่แสดงว่าอันนี้ 1,000 ก็จะได้2ไร่โอเคนะครับจำไว้นะครับว่ามันได้2ไร่หรือจำง่ายๆว่าไร่หนึ่งคือ500ซีซีนะครับแบบนี้สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องมาดูว่า บ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับคราวนี้เราจะหาได้ยังไงต้องกลับมาดูที่ตัวเราว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นเราใช้รถพ่นฉีดพ่นนะครับ200 ลิตรที่บ้านเราเนี่ยปกติได้กี่ไร่บางคนถามปุ๊บคำถามนี้งงเลยนะครับเอ๊ะได้กี่ไร่กันนะไม่แน่ใจนะครับ2ไร่หรือเปล่า3ไร่ไหมหรือ5ไร่นะครับ ให้ถามแบบนี้ครับง่ายๆ ถามกลับไปว่าถ้าท่านมีที่ทั้งหมด10ไร่นะครับท่านจะฉีดกี่ถัง200ลิตรนะครับบางคนก็ตอบเลย2ถังถ้าตอบ2ถังก็เอา10หารด้วย2ก็เท่ากับว่าถังหนึ่งท่านวิ่ง5ไร่นะครับ ต่อไปถ้าท่านบอกว่าท่านฉีด3ถังแสดงว่า10ไร่เนี่ยท่านก็จะได้พื้นที่ต่อถังเนี่ยประมาณ 3.3 ไร่นะครับหรือถ้าท่านฉีด4ถังท่านก็จะได้พื้นที่ประมาณ 2.5 ไร่หรือ2ไร่ครึ่งนะครับหรือถ้าท่านฉีด5ถังก็เท่ากับว่าท่านก็จะได้พื้นที่ ต่อถังก็คือ2ไร่นะครับ ทำไมผมถึงพูดตรงนี้เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย10ไร่เนี่ยทุกคนจะต้องใช้ยาเท่ากันยกตัวอย่างเช่นถ้าท่าน ที่บ้านท่านบอกว่าฉีด2ถังเสร็จใช่ไหมครับแสดงว่า5ไร่เมื่อกี้นี้ผมบอกว่ายาคือ500ซีซีต่อไร่ใช่ไหมครับ ท่านบอกว่าถังหนึ่งท่านฉีดได้5ไร่ท่านก็ต้องเอา5คูณกับนะครับ500นะครับก็เท่ากับท่านต้องใส่ยา 2,500 ก็คือ2ลิตรครึ่งใช่ไหมครับแต่สมมุติว่าท่านถ้าเป็นผมนะครับผมฉีดบอกว่า10ไร่ผมฉีด5ถัง5ถังเท่ากับพื้นที่ก็คือ10หาร2ใช่ไหมครับก็เท่ากับ5โทษที10หาร5นะครับ10หาร5เท่ากับ2ไร่ถ้า2ไร่แสดงว่าขวดนี้500ซีซีคูณ2ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ 1,000 แสดงว่าถังหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องใช้เพียง1ขวดนะครับประมาณนี้นะครับ1ขวดก็จะได้ พื้นที่พอดีนะครับมันจะไม่เหมือนกันใช้ยาเท่ากันแต่ จำนวนถังไม่เท่ากันนะครับโอเคนะครับลองมาดูอีกนิดนึงนะครับสำหรับอัตราที่ ท่านใช้เป้20ลิตรบ้างนะครับยาตัวเดิมเนี่ยนะครับยาตัวเดิมเนี่ยกลับมาที่ยาตัวเดิมนะครับอย่างเช่น20ลิตรนะครับ ท่านเคยรู้ไหมว่าท่านฉีดได้พื้นที่เท่าไหร่นะครับหรือถามง่ายๆว่า1ไร่เนี่ยท่านฉีดกี่ถัง20ลิตรนะครับแบบนี้ นะครับก็คือนะครับอย่างเช่นท่านบอกว่าท่านฉีด1ถังนะครับบางคนบอกฉีด2ถังนะครับบางคนฉีด3ถังหรือบางคนฉีด4ถัง มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับก็หมายความว่า อย่างเช่นถ้าท่านฉีด1เป้ได้1ไร่ใช่ไหมครับเมื่อกี้ยาตัวนี้500ซีซีต่อ1ไร่เป้หนึ่งท่านก็ต้องใส่ไปเลย500ซีซีเพราะว่าท่าน1เป้ท่านได้1ไร่เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผมนะครับถ้าเป็น2ถังนะครับ1ไร่เนี่ยผมต้องเดิน2ถังเป้ก็แสดงว่า เราต้องเอา500ซีซีหาร2ก็เท่ากับว่าเป้หนึ่งก็ต้องใส่250หรือบางคนเดิน3เป้ก็หาร3ก็ต้องใส่166ซีซีนะครับหรือถ้าบางคน1ไร่ได้พอดี4เป้เลยท่านก็ต้องใส่125ซีซีนะครับประมาณนี้เห็นไหมครับยาใช้เท่ากันแต่นะครับ จำนวนถังไม่เท่าฉะนั้นต้องหารยาที่เท่ากันเนี่ยให้ไปจำนวนถังซึ่งแต่ละบ้านใช้ไม่เท่ากันซึ่งตรงนี้ต้องรู้นะครับโอเคนะครับแบบนี้พอเข้าใจแล้วนะครับคราวนี้ลองมาดูบ้างในกรณีของการ พืชแต่ละชนิดนะครับมันแตกต่างกันอย่างเช่นพืชไร่หรือนาข้าวเนี่ยเราจะเน้นพื้นที่ตรงนี้สำคัญมากโดยเฉพาะยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้าตรงนี้สำคัญนะครับอาจจะมีบ้างเรื่องของหญ้าหนาหญ้าอะไรอาจจะใช้ ยาเพิ่มขึ้นหรือน้ำเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับคราวนี้มาดูพืชผักบ้างนะครับพืชผักก็อาจจะมี ความละเอียดมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีพื้นที่ในแนวตั้งขึ้นมานะครับอย่างเช่นพริกมะเขือถั่วแตงอย่างเงี้ยมันเป็นล้านขึ้นไปอย่างเงี้ยอัตรายาก็อาจจะเน้นไปที่ต่อน้ำมากกว่าพื้นที่นิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ผลเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะครับเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของอัตราต่อน้ำมากกว่าเพราะว่ามันเป็นลักษณะทรงพุ่มซึ่งพุ่มจะพุ่มเล็กพุ่มใหญ่มันไม่เท่ากันนะครับหลักการก็คือทำให้ทั่วที่สุดแล้วก็ยึดหลักของความเข้มข้นตรงนี้ไว้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แปรผันแตกต่างกันนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกการฉีดยาคุมหญ้ายาฆ่าหญ้าหรือการฉีดยาฆ่าแมลงยาเชื้อราหรือปุ๋ยฮอร์โมนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันส่วนใหญ่ยาฆ่าหญ้าเขาจะเขียนเป็นต่อพื้นที่มาใช่ไหมครับแต่ยาฆ่าแมลงหรือยาเชื้อราเนี่ยยาฆ่าแมลงยาเชื้อราหรือ ปุ๋ยฮอร์โมนอาหารเสริมเขาจะเขียนเป็นอัตราต่อน้ำ20 ลิตรมานะครับแต่คราวนี้อย่างที่ผมบอกเราต้องยึดโยงแบบนี้ครับถ้าท่านไปฉีดในลักษณะเป็นไร่เนี่ยเขาบอกว่าอย่างขวดนี้นะครับ ยาหนอนเนี่ยนะบอกว่า40มิลลิลิตรหรือ40ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยให้ท่านเข้าใจไว้เลยครับว่าถ้า80 ลิตรเนี่ยก็คือคูณเอา20คูณ4ใช่ไหมครับก็คือ เป็น80 ลิตรต่อไร่เนี่ยพอมาดูเป็นเรื่องยาเนี่ยท่านต้องเอา40นะครับคูณ4นะครับแสดงว่า1ไร่ต้องใช้ยาประมาณ160ซีซี เก็ตไหมฮะพอเข้าใจเนาะประมาณนี้นะครับแล้วถ้ายาขวดนี้นะครับ1ไร่ใช้160ซีซีถ้า 1,000 ซีซีนะครับหา160ก็จะใช้ได้ขวดนี้โดยเฉลี่ยประมาณ6ไร่นะครับ6ไร่1งานโดยประมาณนะครับประมาณนี้นะครับเขาจะกำหนดแบบนี้เช่นเดียวกันอย่างเชื้อรายาฮอร์โมนก็เหมือนกันเขาจะเขียนเป็นซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแต่ให้ยึดโยงที่ 80 ลิตรต่อไร่เป็นสำคัญนะครับจะได้รู้ว่าอัตราต่อไร่ควรจะใส่ยาเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ได้อธิบายไปพอสมควรเรื่องนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับแต่ไม่เกินความสามารถของทุกท่านแน่นอนนะครับเพราะว่า ทำไมผมถึงเน้นเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปใช้แล้วยาดีแล้วไปใช้ผิดอัตรานะครับ ใช้บางเกินไปก็ไม่ได้ผลใช้หนักเกินไปก็อาจจะเกิดการไหม้การ toxic ได้ถ้าท่านเข้าใจพื้นฐานเรื่องพวกนี้แล้วก่อนที่จะใช้ยานะครับหรือถ้าท่านไม่ค่อยเข้าใจนะครับท่านสอบถาม เราก่อนนะครับว่า ใช้ประมาณนี้อัตรากี่ถังกี่ถังต่อไร่นะครับแล้วผมก็จะคำนวณให้ทุกครั้งนะครับเพื่อที่จะให้ท่านไม่ผิดพลาดในการใช้ยานะครับโอเคนะครับวันนี้คงได้ความรู้พอสมควรนะครับกับหัวข้อนะครับในส่วนของหัวใจหลักของการฉีดพ่นยาให้ประสบความสำเร็จและให้ได้ผลและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับโอเคนะครับโดยความปรารถนาดีของเรานะครับวันนี้เราก็ทำ คลิปแบบนี้ให้ความรู้แบบนี้นะครับเกี่ยวกับการพ่นยานะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้ผู้อื่นได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกับท่านนะครับแล้วก็ถ้า คิดว่า คนที่เรารักหรือว่าคนที่ เป็นพรรคพวกเรานะครับอยากจะให้เขาได้ความรู้แบบนี้นะครับก็เชิญชวนกันเข้ามาติดตามที่เพจ พีเอ็น เกษตร 2018 ได้เลยนะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พีเอ็น เกษตร 2 พีเอ็น เกษตร 2018 ภายใต้รายการคลินิกพืช by พีเอ็น เกษตร 2018 คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ